สวัสดีครับนักเรียน สำหรับตอนนี้ เราจะมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ พลังงานกับชีวิตตอนที่สาม ปิโตรเคมีภัณฑ์ และพอลิเมอร์ สมบัติของพอลิเมอร์การที่พอลิเมอร์ใดจะมีสมบัติเป็นอย่างไรก็ตามก็จะขึ้นอยู่กับโครงสร้างของพอลิเมอร์ นอกจากนี้ก็ยังขึ้นอยู่กับมวลโมเลกุลนะครับมวลโมเลกุลและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโซ่ของพอลิเมอร์ก็จะมีผลต่อสมบัติของพอลิเมอร์ด้วย โดยพอลิเมอร์ที่มีมวลโมเลกุลสูงนะครับ หรือมีโครงสร้างแบบเส้นมันจะมีความเหนียวส่วนพอลิเมอร์ที่ ไม่มีการยึดเหนี่ยวระหว่างสายโซ่แต่ยึดกันด้วยพันธะไฮโดรเจนระหว่างหมู่ฟังก์ชันหรือยึดกันด้วยแรงแวนเดอร์วาลส์จะมีจุดหลอมเหลวสูง สำหรับพอลิเมอร์ที่มีโซ่เรียงชิดกันได้มากก็จะมีความหนาแน่นและความเป็นผลึกได้สูงเพราะฉะนั้นพวกนี้จะแข็งอากาศหรือน้ำผ่านไม่ได้ลักษณะจะขุ่นนะหรือทึบแสง สมบัติทางเคมีของพอลิเมอร์จึงขึ้นอยู่กับหมู่ฟังก์ชันในโซ่พอลิเมอร์ และมีสมบัติเหมือนกับสารอินทรีย์ที่มีหมู่ฟังก์ชันเดียวกันเพราะถ้าเกิดมอนอเมอร์มีหมู่ฟังก์ชันเป็นหมู่ไฮดรอกซิลซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ พอลิเมอร์นั้นก็อาจจะ ละลายน้ำได้บ้างนะฮะ พอลิไวนิลแอลกอฮอล์ละลายน้ำได้เพราะหมู่ฟังก์ชันเป็นหมู่ไฮดรอกซิล เป็นหมู่ฟังก์ชัน ที่มีอยู่ในแอลกอฮอล์นะครับ ผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์ที่นำมาใช้ประโยชน์มีหลายประเภทนะฮะทั้งพอลิเมอร์ธรรมชาติและพอลิเมอร์สังเคราะห์โดยแยกเป็นประเภทต่างๆได้ดังนี้นะฮะก็คือพลาสติกเส้นใย ยาง เราจะมาดูกันทีละประเภท เอาพลาสติกก่อน พลาสติกนับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้แพร่หลายมากในทุก วงการหรือ ในเครื่องใช้เครื่องมือเครื่องใช้เกือบทุกชนิดปัจจุบันได้มีการพัฒนาพลาสติกขึ้นมาเพื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างมากมายทั้งในบ้านเรือนเรียกว่านับตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาหรือก่อนนอนเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นพลาสติกแม้แต่เครื่องนุ่งห่มนะฮะ พอลิเมอร์ที่นำมาขึ้นรูปเป็นพลาสติกเพื่อใช้งานในรูปแบบต่างๆเช่นถ้วยจานชามช้อน รองเท้า ด้ามปากกาถุงใส่ของเราเรียกรวมๆว่าผลิตภัณฑ์พลาสติกครับ เพราะฉะนั้น พลาสติกจึงสามารถที่จะจำแนกหรือแยกออกไปเป็นประเภทต่างๆได้ตามลักษณะของการนำไปใช้ หรือลักษณะของการผลิต เมื่อใช้ไปแล้วนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงของพลาสติกเมื่อได้รับความร้อนเป็นเกณฑ์ เราจึงจำแนกพลาสติกเนี่ยได้เป็นสองประเภท โดยเอาความร้อน มาเป็นเกณฑ์นะฮะ พลาสติกประเภทแรกเรียกว่าเทอร์โมพลาสติก ประเภทที่สองเรียกว่าเทอร์โมเซตหรือพลาสติกเทอร์โมเซต ทั้งสองประเภทจะมีสมบัติที่แตกต่างกัน ในกรณีที่เป็นเทอร์โมพลาสติกก็จะเป็นพลาสติกที่อ่อนตัวได้เมื่อได้รับความร้อน นะอ่อนตัวหรือบิดงอยืดได้นะฮะ และเมื่ออุณหภูมิลดลงหรือเย็นลง ก็จะคืนตัวหรือแข็งตัวกลับมาได้อีกและถ้าร้อนอีกก็สามารถที่จะอ่อนตัวได้อีกกลับไปกลับมาได้หลายครั้งแบบนี้จะเรียกว่า เทอร์โมพลาสติก คือสามารถเปลี่ยนรูปหรือกลับเปลี่ยนแปรรูปร่างได้ดัดได้งอได้เมื่อได้รับความร้อน สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ พอลิเมอร์แบบนี้นะมีโครงสร้างเป็นเส้น หรือไม่ก็อาจจะมีโครงสร้างเป็นโซ่กิ่ง มีการเชื่อมต่อระหว่างโซ่พอลิเมอร์น้อยมากนะครับ ตัวอย่างก็เช่นพวกพอลีเอทิลีน พอลีโพรพิลีน พอลีสไตรีน สำหรับประเภทที่สองเทอร์โมเซตนะฮะ พลาสติกเทอร์โมเซตมันจะเป็นพลาสติกที่ขึ้นรูปด้วยการผ่านความร้อน หรือแรงดัน จะไม่สามารถนำกลับมาขึ้นรูปใหม่ได้อีก พวกนี้จะทนความร้อนได้สูง มีการเชื่อมต่อระหว่างโซ่โมเลกุลแบบร่างแห เมื่อแข็งตัวแล้วนะฮะจะมีความแข็งมาก ทนต่อความร้อน ทนต่อความดัน ได้ดีนะ ดีกว่าเทอร์โมพลาสติก ถ้าทำให้มีอุณหภูมิสูงมากก็อาจจะแตกกรอบหรือไหม้เป็นขี้เถ้าไปเลยนะครับ เช่นพลาสติกที่ทำหูหม้อ เมื่อถูกความร้อนจากเตา แก๊สหรือเตาที่ให้ความร้อนนานๆ ก็อาจจะกรอบแตก ตัวอย่างเช่นพอลีฟีนอลฟอร์มาลดีไฮด์พอลีเมลามีนฟอร์มาลดีไฮด์นะครับ และพอลียูรีเทนที่ใช้ทาพื้นไม้ สำหรับพลาสติกนับเป็นพอลิเมอร์กลุ่มหนึ่ง